การเข้าสู่ระบบ wbsc เพื่อทำการสร้างพอร์ต ก่อนอื่นให้เข้าไปที่ Safari จากนั้นเลือกพิมพ์ wbsc dot dusit dot ac dot th ที่ช่องที่สำหรับใส่ ยู อาร์ แอล จากนั้นเลือกที่ Login ทำการล็อกอินโดยการใส่ Username ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบโดยการพิมพ์ตรงช่อง Username โดยเริ่มต้นจาก U แล้วตามด้วยรหัสนักศึกษา สำหรับ Password ให้นักศึกษาใส่ Password เช่นเดียวกับที่มีการเข้าใช้ระบบเน็ตเวิร์กของทางมหาวิทยาลัย เมื่อเข้าสู่ระบบ wbsc จะสังเกตว่าด้านขวามือจะมีชื่อของเราปรากฏอยู่ เลื่อนหน้าจอลงมาจะปรากฏด้านซ้ายมือ มีคำว่าแฟ้มสะสมผลงาน Portfolio เมื่อเข้าสู่ในหน้าจอของการสร้าง Portfolio ให้นักศึกษาสังเกตที่มุมบนซ้ายมือ จะมีคำว่ามสด Portfolio ให้นักศึกษาเลื่อนมาที่ทางด้านขวามือ จะมีขีดสามขีด ซึ่งเป็นส่วนของเมนู จะปรากฏเมนูเมื่อมาแตะที่ขีดสามขีดนี้ ในการทำพอร์ต ให้นักศึกษามาที่เมนู Portfolio เลือกในส่วนของ Page and Collection ในแต่ละหน้าหรือเพจที่นักศึกษาสร้าง จะให้หมายถึงในส่วนของแต่ละรายวิชาที่นักศึกษาได้มีการทำการเรียนการสอน และมีผลงานที่จะต้องการนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือนำมาเสนอ เมื่อเข้าสู่ในส่วนของหมวดคำสั่ง Page and Collection ให้เลือก Add เพื่อทำการสร้าง เลือก Page เพื่อทำการสร้างเพจ จากนั้นในช่องของ Page Title ให้ใส่ชื่อรายวิชา เช่น สื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษา จากนั้นเลื่อนลงมาที่คำว่า Save ตรวจสอบชื่อของเพจที่มุมบนด้านซ้ายมือ ขอให้ชื่อของเพจเป็นชื่อเดียวกับรายวิชา จากนั้นให้นักศึกษาดูเครื่องมือทางด้านซ้ายมือ จะเป็นเครื่องมือที่นักศึกษาสามารถใช้เพื่อสร้างงานได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มข้อความ จะอยู่ในส่วนของ text ในส่วนของการเพิ่มภาพจะอยู่ในเรื่องของ image ในส่วนของไฟล์ที่เป็นตัว พี ดี เอฟ จะอยู่ในส่วนของ media สำหรับในส่วนของไฟล์ที่เป็นตัว YouTube จะอยู่ในส่วนของ external เมื่อมีการเตรียมไฟล์ที่เป็นลักษณะของตัวเพจเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่การจัดหน้า Portfolio ทั้งนี้ให้นักศึกษาเลือกในส่วนของงานที่ต้องการจะนำมา โดยมีการเตรียมไฟล์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ภาพหรือ Image ไฟล์ในส่วนของตัวงาน หรือ Export ออกมาเป็นตัวที่เรียกว่า พี ดี เอฟ ไฟล์ สำหรับในส่วนของงานที่เป็นตัววิดีโอ ขอให้นักศึกษาทำการสร้างงาน และทำการอัปโหลดไว้ใน YouTube โดยห้ามในเรื่องของการเปิด YouTube เป็นแบบ Publish แต่ให้เลือกเป็นแบบ Unlist จนกว่าท่านอาจารย์จะทำการตรวจสอบ และอนุญาตให้ทำการ Publish เพื่อให้เป็นที่การเผยแพร่ในสาธารณะได้